เรื่องของสัตว์ประหลาดจากองค์กร SCP นั้นยังคงได้รับความนิยม และมีขอกันเข้ามาเยอะเลย ซึ่ง OKyouLIKes ก็ได้ทำไปหลายคลิปแล้ว ใครยังไม่เคยดูก็ลองไปหาดูย้อนหลังกันได้นะ ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย แล้ววันนี้กับ สิบ สัตว์ประหลาด SCP ที่มีขนาดใหญ่ยักษ์มหึมา แบบว่าโคตรใหญ่จริงอะโอ้โห แล้วมันจะมีตัวไหนบ้าง ไปชมกันเลยดีกว่า
หากคุณไม่อยากพลาดวิดีโอสนุกๆ ก็ให้กดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะ และตอนนี้ OKyouLIKEs ก็มีระบบสมาชิกแล้ว เพียงแค่คุณกดปุ่มสมัครที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ เริ่มต้นเพียง แปดสิบ บาท คุณก็จะได้เป็นผู้สนับสนุนมอบกำลังใจให้กัน เพื่อที่จะได้มีผลงานเช่นนี้ให้ชมกันอีกต่อไป ขอบคุณมากครับ SCP ศูนย์เก้าสาม มันคือวัตถุลึกลับสีแดง ลักษณะเหมือนแผ่นดิสก์ที่ถูกค้นพบบริเวณทะเลแดงใกล้กับมหาสมุทรอินเดีย และถูกระบุว่าเป็น SCP ศูนย์เก้าสาม โดยมันได้ถูกนำไปทดสอบและพบว่ามันจะส่งเสียงร้องออกมา ซึ่งส่งผลทำให้ผู้ที่อยู่ใกล้มีอาการจิตหลอนได้ และมันก็จะวิ่งเข้าหากระจกตลอดเวลาด้วยความเร็วและยังพบว่าได้มีผู้ถูกแผ่นดิสก์นี้ดูดเข้าไปในอีกมิติ ซึ่งในนั้นจะมีตัวประหลาดไร้หน้าที่มีความสูงประมาณ ห้าสิบ เท่าของมนุษย์ หรือราวๆ สิบถึงหกสิบ เมตร SCP ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เรื่องของ SCP ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นั้นได้ถูกปิดเป็นความลับสุดยอด ห้ามไม่ให้ผู้ใดที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้เด็ดขาด ซึ่งหากฝ่าฝืนก็จะถูกกำจัดทันทีโดยนักฆ่าทางจิต เบอร์รี่แมนแลงฟอร์ด ซึ่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ที่สุดของ SCP ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นั้นก็คือข้อมูลของ ด็อกเตอร์เคลฟ ที่กล่าวถึงผู้พิทักษ์ประตูที่มีความสูง สามร้อยยี่สิบ เมตร มีปีกเรืองแสง และมีดาบที่เต็มไปด้วยไฟปักอยู่ มันจะยืนสงบนิ่งอยู่อย่างนั้น และจะตอบโต้กับผู้ที่คุกคามในรัศมี หนึ่ง กิโลเมตร ซึ่งตำแหน่งที่ตั้งของ SCP ศูนย์ศูนย์หนึ่ง คาดว่าน่าจะอยู่บริเวณประเทศซีเรียในปัจจุบัน SCP-2846 ตัวประหลาดลึกลับที่ถูกค้นพบอยู่ในพื้นที่หนาวเย็นแห่งทวีปแอนตาร์กติกานี้ได้ถูกระบุว่าเป็น SCP-2864 ลักษณะของมันจะมีความน่าเกลียดเป็นอย่างมาก ดูแล้วก็คล้ายกับสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวที่มีหนวดยั้วเยี้ย มันมีความสูงประมาณ สามร้อยแปดสิบสอง เมตร และหนักถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัน ซึ่งความสามารถของมันก็คือการทำให้เหยื่อประสาทหลอน และตกอยู่ในความคิดวังวนซ้ำๆที่เรียกกันว่าเดจาวู SCP สองสองห้าหก สัตว์ประหลาดขนาดยักษ์คอยาวคล้ายไดโนเสาร์ที่มีความสูงขนาด หนึ่งพัน เมตร แต่มีน้ำหนักไม่ถึง สี่ ตัน ซึ่งถือว่าเบามาก ได้ถูกระบุว่าเป็น SCP สองสองห้าหก ซึ่งนี่เองจึงทำให้มันสามารถเดินอยู่บนผิวน้ำในทะเลได้ มันมีการพรางตัวอย่างดีเยี่ยมจนไม่มีใครสามารถมองเห็นมันคงมีเพียงชาวโพลินีเซียที่อาศัยอยู่แถบหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้เท่านั้นที่เห็นพวกมันได้โดยการดื่มสารบางชนิดจากพืชท้องถิ่นจนตกอยู่ในภวังค์แต่ก็มีบางคนกล่าวว่านี่อาจเป็นแค่ภาพหลอนจากฤทธิ์ยาเจ้าสัตว์ยักษ์นี้มันไม่มีจริง SCP สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ SCP สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ มันคืออสูรกายคู่อาฆาตที่มีด้วยกันถึงสองตัวที่ถูกระบุว่าเป็น SCP สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ หนึ่ง และ SCP สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ สอง ที่อาศัยอยู่บริเวณหมู่เกาะในทะเลเหนือที่มีรัศมี แปดร้อย กิโลเมตร และมีความลึกมากกว่ามหาสมุทรทั่วไปโดย SCP สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ หนึ่ง จะมีลักษณะคล้ายสัตว์จำพวกกุ้งหรือปูที่มีก้ามตัวมีสีเขียวและมีลำตัวยาวถึง หก กิโลเมตร ส่วน SCP สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ สอง จะมีลักษณะคล้ายปลาไหลที่มีหนวดยาวเหมือนปลาหมึกยื่นออกมาหลายเส้นและมีลำตัวที่ยาวมากถึง สามสิบสอง กิโลเมตร ซึ่งพวกมันก็ได้ต่อสู้กันมาอย่างยาวนานโดยไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลย SCP-1128 SCP-1128 คือสัตว์ประหลาดใต้ทะเลที่มีขนาดมหึมาที่ดูไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตใดๆในทะเลเลย ความใหญ่ของมันนั้นทำให้วาฬสีน้ำเงินดูเล็กจนกลายเป็นแค่อาหารว่างของมันเท่านั้นเอง ซึ่งว่ากันว่าผู้ที่จะเห็นมันได้ต้องเป็นผู้ที่เคยเห็นภาพหรือผู้ที่ได้ฟังเรื่องเล่าถึงลักษณะของมันอย่างครบถ้วน แล้วจะต้องลงไปอยู่ในน้ำไม่ว่าที่ใดก็ตามจนมิดทั้งตัวด้วย และเมื่อนั้นเองมันก็จะทำการวาร์ปบุคคลผู้นั้นไปยังมหาสมุทรแล้วก็ไล่ล่าเขาด้วยความโหดเหี้ยม SCP สองแปดหกสาม ปีศาจที่น่ากลัวและโหดเหี้ยมที่สุดตามตำนานความเชื่อของชาวญี่ปุ่นที่มีชื่อว่ากาชาโดคุโระได้ถูกระบุว่าเป็น SCP สองแปดหกสาม มันคือผีโครงกระดูกที่มีความสูงขนาด สิบห้า เท่าของมนุษย์ และมันก็หิวกระหายเลือดเนื้อคอยออกไล่จับมนุษย์กินในยามค่ำคืน และมันก็ยังครอบงำจิตใจมนุษย์ให้ทำสิ่งชั่วร้ายได้อีกด้วย ว่ากันว่ามันคือแหล่งรวมของวิญญาณร้ายที่เสียชีวิตจากโรคระบาดและสงคราม ยิ่งนานวันเข้ามันก็ยิ่งมีขนาดใหญ่ขึ้น SCP หนึ่งศูนย์หก ที เอช มาถึง SCP สาขาไทยกับเรื่องเล่าเมื่อราว สองหมื่น ปีก่อนที่ถูกวาดลงบนผนังถ้ำณหมู่บ้านแห่งหนึ่งบนเกาะซามาประเทศฟิลิปปินส์โดยมีลักษณะเหมือนมนุษย์กำลังต่อสู้กับสัตว์ยักษ์ที่ดูคล้ายคางคกซึ่งมันก็ได้ถูกระบุว่าเป็น SCP หนึ่งศูนย์หก ที เอช และต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ขณะที่กองทัพเรือญี่ปุ่นและอเมริกาสู้รบกันบริเวณใกล้กับน่านน้ำอ่าวไทย จู่ๆก็เกิดมีเจ้าคางคกพิฆาตนี้โผล่ขึ้นมาโจมตีเรือรบญี่ปุ่นจนเสียหาย ที่คาดว่ามันน่าจะมีความสูงราวๆ สองร้อย เมตร SCP สองแปดสี่หก คราเคนคือสัตว์ประหลาดในตำนานของชาวนอร์ส มันถูกระบุว่าเป็น SCP สองแปดสี่หก ที่เล่ากันว่ามันมีรูปร่างคล้ายหมึกกระดองขนาดใหญ่มหึมา มีลำตัวที่ยาวกว่าเสากระโดงเรือ และหนวดก็เยอะแถมยาวยุบยับ มันสามารถพันโอบเรือลำใหญ่ได้หลายรอบ โดยมันจะใช้หนวดที่มีปุ่มดูดขนาดใหญ่โอบรัดคนบนเรือ แล้วก็บีบจนกระดูกแหลกเหลว ก่อนที่จะเอาใส่ปากกลมๆขนาดใหญ่ที่มีเขี้ยวคมเหมือนใบมีดเรียงอยู่เต็ม กัดกินจนไม่เหลือซาก โดยขนาดของมันอาจยาวได้ สามสิบถึงห้าสิบ เมตร และหนักได้ถึง สิบ ตัน SCP-2317 ประตูไม้เก่าแก่โบราณนี้ได้ถูกระบุว่าเป็น SCP-2317 ซึ่งมันก็คือประตูที่จะพาคุณทะลุไปอีกมิติหนึ่ง และในนั้นก็มีความน่าสะพรึงกลัวรออยู่ เมื่อเปิดประตูออก คุณจะได้เห็นทะเลทรายอันแห้งแล้งที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่มานานมากกว่าพันปีแล้ว และห่างไปไม่ไกล คุณก็จะพบกับเสาหินอ่อนแกะสลักเจ็ดต้น ซึ่งด้านล่างใต้เสาเหล่านั้นจะเป็นพื้นที่โล่งเหมือนห้องโถง และเป็นที่อยู่ของอสูรกายยักษ์ที่ถูกระบุว่าเป็น SCP สองสามหนึ่งเจ็ด เค ที่คาดว่ามันน่าจะมีความสูงได้ถึง สองร้อย กิโลเมตร โอ้ ตอนนี้พี่เคได้เปิดช่องใหม่อีกช่องแล้วกับช่อง OK My Life รายการวาไรตี้ท่องเที่ยวออกทริปทำอาหารสตรีทฟู้ดและอีกมากมายในสไตล์สองล้อกับบิ๊กไบค์คู่ใจ ก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้เพียงพิมพ์ค้นหาช่อง OK My Life ก็จะเห็นโลโก้สีน้ำเงินแบบนี้ ฝากด้วยนะ ขอบคุณมากครับ